อ่าท่านผู้ชมครับ มากินกุ้งนำกันครับ มากินกุ้งนำกัน อาหารมื้อนี้กำลังกินข้าวเช้าอ่าโชคดีที่มีคณะ
อ้อมฮัก
อ้อมฮัก
แม่นครับผม
อ้อมฮักมิวสิคครับสวัสดีคร
มิวสิค ครับ
สวัสดี
ครับ
ับ
ครับ
เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นมาตกกุ้ง แล้วก็มานอนพักพร้อม
แม่นครับ ครับผม
นะครับ ตอนเช้าครับมีการทำอาหารประเภทกุ้งครับ ให้เพิ่นได้กินนะครับ
แม่นครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ
อันนี้ ครับ
ตอนนี้นะครับ แบงค์ธนาครับสวัสดีครับ จากอ้อมฮักมิวสิกนะครับมื้อนี้ก็มาพักผ่อนนะครับผมก็บังเอิญว่าว่างเฮาอยู่นี่ มีตกกุ้งนะครับ มานาเฮา
มานาเฮา
มานาเฮานะครับผมพี่น้องครับมื้อคืนก็นอนแล้วล่ะ
อาครับ
นอนกับบรรยากาศดีครับผมก็มีอาหารให้กิน อันนี้คืออาหารเช้าเด้ครับ เออบ่ธรรมดาเด้ครับ พี่น้องครับ พี่น้องท่านใดนะครับ อยากพักผ่อนนะครับผม
ตกกุ้ง
ตกกุ้ง ผู้ใดมักตกกุ้ง นี่ อันนี้คือตกได้เด้ครับเนี่ย
อืม
เออมีแต่ไส้แม่นครับ
ฝีมือ
มีแต่ไส้ใหญ่ๆ นี่เห็นบ่แม่แล้วก็กำลังหาข้าวให้กินครับผม
ฮะ
<laughs> สุดยอดอีหลีครับผม บรรยากาศดีครับผม แนะนำด้วยครับผู้ใดอยากพักผ่อนนะครับผมใกล้บ้านเฮาครับผม ผมก็คนเขื่องในคือกันนี่แหละ มาอยู่นี่ครับผม
รายละเอียด
คนเขืองในแต่ว่าไป
แม่นครับ ครับผม
ทำงานอยู่แถวๆ
แม่นครับค่ายอยู่ค่ายเพลงอ้อมฮักมิวสิกอยู่เขมราฐครับ
เขมราฐครับ
แม่นครับมื้อนี้ก็วันหยุด วันหยุดจากวันอาทิตย์นะครับผม ก็เลยได้มานี่ สุดยอดครับ มานาเฮา มากันหลายๆเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับและอีกท่านหนึ่งเป็น
ครับ
ผู้จัดการครับผู้จัดการ
ผู้จัดการครับ
ผู้จัดการครับ
ครับ
ครับ ศูนย์อิหยังนะ
ฮะ
ศูนย์อิหยังนะ เบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์ติดต่องาน
เออเบอร์ติดต่อ
ศูนย์แปดสองสี่หกสี่หกสี่สี่แปด ครับ ติดต่อศิลปินอ้อมฮักมิวสิกได้ครับ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับ
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
อ่า
ก็เรียนเชิญนะครับ
ครับ
กุ้งตัวใหญ่กินดีครับ
อืม เออแม่นครับ
อืม
อะไร
บริการน่าประทับใจมานาเฮาครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ทั้งสองท่านครับ
มาด้วยครับ กินของน้ำกันครับ
อ่ากินข้าวครับ กินข้าวครับ ต่อไป นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นมีโอกาสมาเยี่ยมมาพักผ่อนที่มานาเฮา ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม